อิเคเมนรองพื้นสำหรับผู้ชาย มาตรฐานญี่ปุ่น หล่อเนียน เปล่งประกาย เสน่ห์ในทุกวัน
สวัสดีครับวันนี้พบกับเบสอีกแล้วนะครับ แต่มาในรูปแบบวิดีโอเนาะวันนี้เบสจะมารีวิวรองพื้น IKEMEN นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ผสมสารป้องกันแสงแดด เอส พี เอฟ พี เอ บวกบวกบวกนะครับ เหมาะกับสำหรับเมืองไทยตอนนี้เลยเนาะ อ่ะผมจะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง ผลิตมาสำหรับผิวผู้ชายโดยเฉพาะนะครับ ผิวผู้ชายเนี่ยส่วนมากจะเจอกับปัญหารอยดำรอยแดงของสิว แล้วก็พวกรูขุมขนกว้างนะครับ ซึ่งเบสมีครบเลยเนาะเรามาดูกันว่าเจ้าตัวนี้จะสามารถปกปิดได้มากขนาดไหนนะครับ เราจะมาลองทากันนะครับ เบสบีบมาประมาณหนึ่งปั๊มครึ่งนะครับ สีก็จะอืมพอๆกับสีผิวหน้าของเบสเลย เบสจะไม่เน้นขาวมากนะครับ เพราะว่า เบสจะไม่ค่อยชอบให้หน้ามันขาวไปกว่าตัวสักเท่าไหร่ จะชอบแบบพอดีพอดีมากกว่า เบสขอใช้มือนะครับ เพราะว่าเบสถนัดใช้มือมากกว่า บางคนถนัดใช้ฟองน้ำก็ตามสะดวกเลยนะครับ เบสจะลองทาครึ่งหน้าให้ดูก่อนเพื่อ จะได้เห็นชัดๆนะครับว่า มันต่างกันยังไง อืม อ่าโดยผลลัพธ์แล้วเบสว่ามันเหมาะกับหน้าเบสมากเลย มันไม่ลอยเกินไป แล้วมันทำให้หน้าเนียนขึ้น พวกรอยสิวก็จะหายไปด้วยนะครับ อันนี้ฝั่งคือฝั่งที่ทานะครับ ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งที่ยังไม่ได้ทาคือฝั่งนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีปัญหาผิวหลงเหลืออยู่ฝั่งที่ยังไม่ได้ทานะครับ ส่วนฝั่งที่ทาแล้วเนี่ย ปัญหาผิวมันจะ หายไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองทาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้นะครับเบสขอดูกระจกแป๊บหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ออกมาสำหรับเบสก็เป็นที่น่าพอใจ เพราะว่าอ่าหน้าดูเนียนขึ้นเยอะเลยครับ ผมจะให้ดูชัดๆสักครู่นะครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้เนาะ และนี่คือผลลัพธ์หลังแต่งนะครับ ผมจะมาซูมให้ดูชัดๆเนาะว่ารอยดำรอยแดงรอยสิว หรือรูขุมขนมันหายไปขนาดไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อืมความรู้สึกหลังแต่งเนี่ย ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยมันเหมาะกับผู้ชายไทยมากๆ เพราะผู้ชายไทยส่วนมากจะมีผิวผสมไม่มันก็แห้งไปเลย หรือมีทั้งผสมมันหรือผสมแห้งนะครับอ่าสำหรับผมเนี่ยเป็นผิวแห้ง ซึ่งรองพื้นตัวเนี้ยถือว่าทำมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ลอยมากนะครับสำหรับผมนี่โอเคเลย ขอบคุณมากครับ
Shine your charisma. イケメンジャパン。